พร้อมยังครับก็เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตะลุยโจทย์ เพื่อว่าเตรียมความพร้อมในการจะสอบปลายภาคแล้วโอเคนะสู้นะครับ สอบปลายภาคของเราอาจารย์ออกข้อสอบและยากมาก จริงๆนะเราต้องฝึกวิทยายุทธ์ก่อนที่จะเข้าสอบ เดี๋ยวนี้เราจะมาตะลุยในเรื่องของการ integration รวดเดียวจบม้วนเดียวโอเคนะม้วนเดียวนะครับ
แล้วม้วนไงครับอาจารย์
เอ่อ episode เดียวนะครับ ก็จะเป็นของ integration แล้ว
อาจารย์ครับม้วนม้วนหน้าหรือม้วนหลัง
นะ pre final นั่นเอง pre final ในเรื่องของ pre final exam เนาะในเรื่องของ
ถูกไหม
ในเรื่องของ integration นะครับ integration ในวิชาอะไร calculus ที่เราชอบกัน
ฮะฮะ
กดไปแป๊บเดียวสิวขึ้นเลยอ่ะ
calculus ที่เราชอบนะครับ เป็น calculus หนึ่งง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูแต่ละข้อเลยว่าทำยังไงนั่งนะจะเริ่มจากข้อที่หนึ่งโดยปกติในการให้ข้อสอบเนี่ยจะเรียน calculus คำถามที่เราถามมาว่าทำไมเราต้องเรียน calculus เพราะอะไร
เพราะมาสอบครับ
ไม่ใช่เพื่อสอบอันนั้นเป็นแบบเป็นอะไรนะเป็นแค่ผลที่แบบปลายทางไม่ใช่ต้นทางอ่ะสิ่งที่เราต้องการคือเรียน
เพื่อให้เข้าใจ
calculus ไปทำอะไรครับ
รู้จักภาษาอังกฤษมากขึ้น
อ่าเรียน calculus เพื่อ เพื่อจะทำให้เพิ่มรอยหยัก
เพื่อได้เจอเพื่อนใหม่
อ่าเพื่อจะทำให้เจอเพื่อนใหม่แบบนี้นั่นเอง
ไม่ใช่ครับเพื่อนใหม่แบบ drop ไปครับแล้วลงใหม่
โอเคเริ่มข้อที่หนึ่งนะ จงหาค่าของก็คือเรียน calculus ไปทำไมใช่ไหมก็เพิ่มรอยหยักในสมอง สมองซีกซ้ายโอเคป่ะให้เราฝึกคิดแบบเป็นระบบมากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้นเท่านั้นเองนะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ถ้าเราจบไปแล้ว และทำงานในเรื่องพวกคณิตศาสตร์หรืออะไรพวกนี้มันเอาไปต่อยอดในการประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีอื่นได้เยอะโอเคนะครับ อ่าจงหาค่าของข้อที่หนึ่งนะครับ integrate หก x กำลังเก้าลบ ห้า x กำลังหกบวก x กำลังสามลบ เก้า x กำลังสองลบ สาม x ลบ เก้า dx ข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ลักษณะนี้ทำไงครับ
แยก
อ่า
แยกกลาง
อ่า จินตนาการนะครับ วิธีการทำพอเราเจอโจทย์ลักษณะนี้สังเกตเห็นว่าทุกอย่างมันมัน diff เทียบกับอะไรครับ integrate เทียบกับ dx ถูกต้องไหมเทียบกับ x ดังนั้นสังเกตเห็นว่าแต่ละตัวตรงนี้ครับ มันเป็นพจน์พจน์พจน์ใครพจน์มันเป็นอิสระต่อกันถูกต้องปะพจน์แยกกันมันไม่ได้ว่าทั้งหมดยกกำลังในอีกเรื่องนึงแต่เนี้ยมันเป็นพจน์ใครพจน์มันถูกต้องปะถ้าเราเขียนแบบ basic ง่ายๆครับ เพื่อให้เห็นภาพว่ามันคือก้อนใครก้อนมันนะซึ่งปกติเราตอบได้เลยถูกต้องไหมแต่ถ้าเราเขียนอีกรอบนึงก็คือเขียนแบบละเอียดนะครับสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรทั้งหมดจะไว้หน้า integrate ใช่ไหมก็คือหก integrate x ยกกำลังเก้า dx ต้องบ้านเนี่ยพจน์ที่หนึ่งมาลบกับห้า integrate x ยกกำลังหก dx มาทำไมครับบวกกับ integrate x ยกกำลังสาม dx ถ้าเราเขียนแบบละเอียดเลยนะเขียนแบบละเอียดแล้วในตอนสอบเขียนละเอียดไหมต้องเขียนละเอียดนะครับ นะไม่ได้เขียนคำว่าละเอียดนะเขียนแบบนี้ละเอียดละเอียด เห็นไหมครับแล้วก็มาลบเก้า
แย่
integrate x ยกกำลังสอง dx ลบกับสาม integrate x dx ลบกับเก้า integrate dx สังเกตเห็นว่าจากโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับโจทย์ข้อบนเนี่ย ตัวลักษณะพจน์ของพหุนามสมการพหุนามตัวเนี้ยมันเป็นอิสระต่อกันเพราะว่ามีบวกลบเข้ามาเกี่ยวข้องถูกต้องไหม
แล้วถ้าสอบแล้วไม่ไม่เขียนเลขเก้าได้ไหม
ก็เขียนกันเลยครับให้รู้ว่าเราทำได้โอเคไหมแต่ถ้ามีเวลาก็เขียนสักนิดนึงแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ตอบโดยใช้ output เลยคือไม่แน่ใจบางคนแบบบางคนแบบอะไรนะเหล่มองคนอื่นหรือเปล่าเงี้ยอยู่ดีได้ output มาโดยไม่มี solution ก็ต้องมี solution ระดับหนึ่ง
เลขเก้าเลขเดียว
นะโอเคนะ อ่าแล้วแต่นะครับซึ่งพอเราทำลักษณะอย่างเงี้ยเข้ากับสูตรอะไรได้บ้าง เห็นป่ะเข้ากับสูตรอะไรได้บ้าง x กับ x หมดเลยถูกต้องไหมครับมันก็คือสูตรอะไร อ่ามันคือสูตรอะไรครับก็คือ integrate มันก็คือ integrate อะไร นะครับก็คือ integrate อะไรนะ u กำลัง n du ถูกต้องไหมครับแต่ละตัวเนี่ย integrate u กำลัง n du มีค่าเท่ากับ
ยู
u กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย
เอ็นบวกหนึ่ง
n บวกหนึ่งเราต้องบวก c นะครับในเรื่องของการ integral หรือ integration นะครับดังนั้นสังเกตเห็นว่าไอ้พจน์พวกนี้ครับ x กับ x เนี่ยก็คือเปรียบเสมือน u กับ u ถูกต้องไหมยกกำลัง n นะ เห็นไหมก็คือตรงตัวถูกต้องไหมครับถ้าเจอลักษณะนี้ยิ้มเลยปะ
โต้
ยิ้มเลยนะครับเพราะว่าง่ายมากก็ข้อแบบนี้จะใช้สมองน้อยที่สุด นะกระพริบตาห้าครั้งเสร็จละ นะห้าวิเสร็จคอเนี่ยเขียนปึ๊บ เห็นไหมเพราะว่า
ไปนั่งกับ
พอไม่ต้องใช้สมองไงรู้กันน่ะตาแค่สูตรเดียวทุกอย่างจบเพราะว่า
กูมานั่ง
u กับ u ปกติก็คือ x ตัวเดียวถูกต้องไหม
กูไม่เอาคนเดียวน่ะ นั่งใช่ไหม
ดังนั้นเรารู้อยู่แล้วก็คือเป็นหกอะไรครับ หก x ยกกำลัง
เออสิบสิบ
สิบส่วน
สิบส่วนสิบ
สิบเห็นไหมครับง่ายๆนะเรามาลบกับ ห้า x ยกกำลัง
เจ็ด
เจ็ดส่วนเจ็ดเห็นไหมแล้วก็มาบวกกับ
เจ็ด
x ยกกำลัง
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
สี่ส่วนด้วยสี่นะครับแล้วก็มาลบกับ เก้า x ยกกำลัง สามส่วนสามนะครับก็คือเบิ้ลเพิ่มไปหนึ่งคือ n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งแล้วก็มาลบด้วย เก้า x ยกกำลัง สามส่วนสาม อันนี้เอ้ยเพิ่งนะซ้ำเนี่ยนะเขียนซ้ำนะครับ นะก็คือหก ห้าอันนี้ x กำลังสี่ เก้า x กำลังสามแล้วก็ สาม x กำลัง สองส่วนสองมาลบกับ เก้า x ต้องไหมครับลบกับ เก้า x สุดท้ายก็ต้องมีบวก
แต่นี้
c นะครับเห็นนะซึ่งมีบวก c ถูกต้องไหมครับแล้วก็ ตอบแบบนี้สวยงามยัง
สาหร่ายเต็ม
ยังนะครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตอบนี้ได้ไหมก็ได้แต่ให้ทำเศษส่วนอย่างต่ำให้หน่อยก็เป็นแม่อะไร
แม่สอง
สองสามหกสองห้าสิบเห็นปะก็เป็น
ไม่ชัดตอนแรกคิดว่าใคร
อ่าก็เป็นเท่าไหร่นะสาม x ยกกำลังสิบส่วนด้วยห้า
เหมือนห่างกันเลย
จึ๊บใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือปกตินะครับลบ ห้า x ยกกำลังเจ็ดส่วนด้วยเจ็ด นะครับแล้วมาบวกกับ x กำลังสี่ส่วนสี่
เลย
ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็คือสามหนึ่งสามสามสามเก้า นะครับก็มาลบกับ สาม x ยกกำลังสาม แล้วก็ลบกับ สาม x ยกกำลังสองส่วนสอง ลบ เก้า x แล้วก็บวก c ได้ยังอันนี้ก็เป็นคำตอบที่สวยงามข้อแรก นะครับเนี่ยเสร็จแล้วของการ integration ง่ายไหมข้อหนึ่ง ง่ายไหมง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวนะสู้นะครับง่ายง่ายสุดละ ข้อนี้ง่ายที่สุดนะในบรรดาที่จะให้สอบ final ทั้งหมด โอเค ลักษณะเป็นประมาณนะครับก็
ข้อนี้ก่อน
อ่าอันนี้คือใช้เวลาทำ integral ประมาณห้าวิ ในข้อสอบเห็นไหมง่ายๆไม่ต้องใช้สมองใช้น้อยสุดตอนเนี้ยเพราะว่าใช้แค่สูตรเนี้ยทุกอย่างจบ
ใช้ขี้เลื่อยทำ
แล้วก็ x เทียบกับ x อยู่แล้วไงดังนั้นคือ u กำลัง n integrate u กำลัง n du เท่ากับ u กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งแล้วบวก c ลองไปซึ่งก็คือจากพจน์เนี่ยครับได้มาเป็นข้างล่างเลยก็ได้ เห็นไหมนี่คือวิธีการทำนะครับสามสิบหน้าตัวแปรไว้ข้างหน้าให้หมดนะครับ แล้วก็เทียบกันซึ่งมันเป็น x กับ x อยู่แล้วดังนั้นก็เลยไม่มีผลอะไรโอเคนะก็คือเข้ามาสู่ integrate ข้อแรกได้โดยตรงโอเคนะครับอ่านี้เป็นข้อที่หนึ่ง โอเคนะพร้อมนะเสร็จหมดยังครับ อ่ะพร้อมนะครับโจทย์ข้อที่สอง
ลงมานอนเนี่ยมองไปเทป
จงหาค่าของ นะครับ integrate x กำลังสองบวกด้วยสองส่วนด้วย square root
สี่ดาว
x กำลังสามบวกด้วย หก x
ทำงานไม่
dx
ตอบกระทู้ถาม
นะครับข้อนี้วิธีการทำทำไงครับ
ออกแบบตัวข้อสอบ
อ่าพอเจอข้อแบบนี้ทำไง มีไม่กี่วิธีนะครับในการดูสมการพอเราดูสมการว่าโจทย์ให้เราทำการ integrate พจน์เนี่ยปุ๊บ มันจะมีไม่กี่ขั้นตอนนะอาจารย์จะบอก solution วิธีการทำให้นะครับ วิธีทำนะครับ solution นะตัวอย่างนะ ก็ มีไม่กี่อย่างอันที่หนึ่งอันที่หนึ่งในการจะทำเนี่ยก็คือดู u ใช่ไหม ถ้ากรณีเราสังเกตเห็นว่าไอ้ก้อนสองก้อนเนี่ยครับ มันเป็นก้อนใหญ่ไอ้เนี้ยอาจจะแบบ แยกพจน์ได้หรือแยกไม่ได้ไม่รู้ใช่ไหมแต่ว่าวิธีการข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันมัน integrate ไม่ได้ตรงๆเนี่ยเราต้องมีการ diff ไส้เกิดขึ้น diff ไส้ถูกต้องป่ะแบบแรกคือ diff ไส้ อันไหนคือ diff ไส้ดูจะ diff ไส้ diff u คือตัวไหน u
ข้างล่าง
อ่า u ก็คือตัวที่มีพันธะผูกพันนะครับก็คือตัวที่แบบไม่เป็นอิสระตัวบนเนี่ย x กำลังสองบวกสองเป็นอิสระลองมาไม่มียกกำลังอะไรทั้งสิ้นเพราะยกกำลังหนึ่งก็คือตัวมันเองปกติแต่ตัวข้างล่างเนี่ยมันเป็นเลขยกกำลังที่เป็นก้อนก้อนหนึ่ง เพราะว่ามันดันติด square root มันเลยเป็นก้อนก้อนหนึ่งคือยกกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมนั้นเลยต้องให้เป็น u คือ diff ไส้ หรือถ้าเราเจอแบบนี้เฮ้ยใช่ diff ไส้หรือเปล่า หรือเป็น inverse ไหม inverse ตรีโกณหรือเปล่าดูจากตัวอย่างนี้ใช่ inverse ปะ ใช่ inverse ตรีโกณไหม ตัวส่วนข้างล่างมีอะไรยกกำลังสองคู่กันนะ ไม่มีนะครับไม่ใช่ถ้าแบบที่สามล่ะถ้าลองวิธีสามวิธีสามคือ by parts ไหมข้อเนี้ย สมมติเราจะจินตนาการนะครับ by parts ไหมข้อนี้
ไม่อะ
นะไม่ใช่ใช่ไหมคืออะไรเงี้ยครับเราต้องลองแบบจินตนาการไปแล้วหรือเฮ้ย เรียนมาตอนเช้าหารเท่านามหรือเปล่า หารเท่านามไหมข้อเนี้ยมันหารกันได้ไหมหารเท่านามปะ
ไม่หาร
เออดังนั้นพอเราดูปุ๊บแล้วเนี่ย inverse ไม่ใช่แน่นอนหารก็ไม่ใช่ by parts ก็ไม่ใช่จากการดูตัวอย่างแต่เวลาให้เราเรียนครับให้เราลอง diff ไส้ก่อนอันดับแรกกรณีเรานึกอะไรไม่ออกตอนนั้นสมองแบบ blank หมด ก็ลอง diff ไส้วิธีการ diff ไส้ก็คือ diff ตัว diff ตัว u ครับตัว u ก็คือตัวที่ไม่เป็นอิสระตัวที่มีเลขยกกำลังไม่ใช่หนึ่งเห็นไหมครับหรือเลขเยอะๆอ่ะตัวแปรเยอะเนี่ยคือ u ดังนั้นเวลาเราเขียนนะครับในวิธีการทำทั้งหมดเราต้องทำไงก่อนเมื่อเจอสมการแบบนี้ทำให้มันเป็นรูปที่ง่ายที่สุดก็คือยกพลขึ้นบกใช่ไหมครับ นะยกพลขึ้นบก พอยกพลขึ้นบกเสร็จก็ ทำเป็นเลขชี้กำลังด้วยนะครับเลขยกกำลัง แล้วก็ยกกำลัง เห็นไหมครับดังนั้นหลักๆในการทำเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยยกขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่มีการ square root อะไรพวกนี้ทำเป็นเลขยกกำลังซะดังนั้นจากโจทย์นะครับอาจารย์ก็เลยเปลี่ยนโจทย์ ศัลยกรรมใหม่ให้มันดู diff ได้ได้ให้ดู integrate ได้ง่ายขึ้นจากวันนี้ integrate ยากลองปะเราเปลี่ยนหัวใหม่ ก็เพิ่มสมมติเขียนแบบละเอียดเลยนะก็คือ integrate x กำลังสองบวกสองใช่ไหมครับส่วนด้วยข้างล่างมันก็คือ square root ใช่ไหมมันคือ square root x กำลังสามบวกด้วย หก x ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองต้องไหมครับ dx ซึ่ง ต้องเวลา integrate เนี่ยต้องยกขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการยกขึ้นมาไว้ข้างบนก็คือ เลขยกกำลังกับเครื่องหมายกันก็ยกขึ้นได้เลยถูกต้องไหมครับดังนั้นจากโจทย์จริงๆนะจากโจทย์เนี่ยอาจารย์ก็เปลี่ยน มาแปลงร่างใหม่ให้เป็นโจทย์ที่เหมาะสมในการจะทำการ integrate ก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง dx ถูกต้องไหมครับดังนั้นโจทย์สมการจะเป็นโจทย์นี้ จากโจทย์นี้เราทำให้มันง่ายขึ้นเพื่อจะให้มัน format เหมาะกับการ integrate ดังนั้นก็เราก็เปลี่ยนจากรูปลักษณ์นะครับมาเป็นตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ลองหาวิธีทำพวกนี้ละ ดังนั้นวิธีการที่ guideline ได้คือในเรื่องของการ diff ไส้ก็ไหมครับวิธีการ diff ไส้ดังนั้นในการ diff ไส้ก็ทำยังไงครับ diff ไส้ ก็เท่ากับอะไร diff ไส้ diff ไส้ก็ diff ตัวนี้ถูกต้องไหม ตัวที่เป็น u u ดู u ดูไงนะครับ ดูตัวที่เลขกำลังไม่ใช่หนึ่ง และเป็นตัวก้อนก้อนหนึ่งที่ไม่เป็นอิสระจากกันไอตัวเนี้ยสองพจน์ถูกต้องไหมอิสระต่อกัน ไอตัวเนี้ยทั้งหมดเป็นก้อนก้อนเดียว มันคือ u รู้ใช่ไหม มันคือก้อนหนึ่งก้อนเพราะทั้งหมดไอ้ก้อนเนี้ยมันคือยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับเลยเลยให้กำหนดเป็น u ก็คือ diff ไส้ในวิธีการเขียนเนี่ยเราต้องทำตัวเทียบทั้งหมดนะครับให้ตรงกันก่อนโอเคป่ะ
ทรมาน
เพราะแบบเนี้ยมันยังทำปฏิกิริยากันไม่ได้เพราะว่าคนละสปีชีส์กันคนละตัว
ง่าย
เราต้องทำให้เป็นพันธุ์เดียวกันโอเคไหม ดังนั้นก็คือเป็นการ integrate x กำลังสองบวกด้วยสองนะครับแล้วก็คูณกับ x กำลังสามบวกด้วย หก x ยกกำลังทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง diff ไส้
ได้เป็นพระเอกโรงหนังตอน
ก็คือ diff u
โดนทรมานแล้ว
diff u ก็คือ diff x กำลังสามบวกด้วย หก x
ก็กูบอกว่ามันโดนทรมานทุกครั้ง
วิธีการ diff ใน integrate นะครับ diff เสร็จจะเอาไว้เป็นตัวส่วน
มันโดนไม่
ดังนั้น diff x กำลังสามบวก
โดนอะไรเนี่ย
หก x ได้เท่าไหร่ครับ
ได้สอง x เอ้ยสาม x กำลังสองบวกหก
อ่าได้เป็น สาม x กำลัง
สอง
สองบวกด้วย
ไม่ใช่นะ
หก ตัดกันได้ไหม
อันนี้กูจะเอาให้
ได้
ดูแนวโน้มตัดกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตัดได้นะครับเราต้องมีการแปลงร่างอีกชั้นหนึ่งหน้าที่ของการ
ก่อน
diff เนี่ยถ้าเราบอกเฮ้ย diff ไส้เข้ามาถูกทางแปลว่าอะไร
ผมคิดว่า
แปลว่าถ้าเรา diff แล้วอ่ะมันมีการตัดกันยิ้มได้เลยว่าน่าจะถูกโอเคปะโดยปกติโจทย์จะเป็นอย่างนี้ คือถ้า diff เสร็จไอตัวที่เรา diff เสร็จแล้วนะครับมันสามารถไปตัดตัวพระเอกตัวหนังในเรื่องนี้ได้เนี่ย สวยงามละว่ามาถูกทางแต่ถ้าตัดไม่ได้ปุ๊บเอาละดิจะใช้สูตรไหนไงบ้าง โดยปกติเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งก็ได้มาเท่ากับ แปลงร่างเป็นไงดี สาม x กำลังสองบวกหกเพื่อจะมาตัดตัวบน
ดึงสามออกมา
ดึงสามมาข้างนอกถูกต้องไหมครับดังนั้นจะเขียนไป integrate ของ x กำลังสองบวกด้วยสองใช่ไหมครับมาคูณกับ x ยกกำลังสามบวกด้วย หก x ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองซึ่งก็คือ diff ไส้อยู่แล้วคือ diff u x ยกกำลังสามบวกด้วย หก x ข้างล่างเนี่ยพอเราเป็นช่างสังเกตใช่ไหมครับคือ สาม x กำลังสองบวกหกเราจะมาตัด x กำลังสองบวกสองก็เลยดึง สาม x ออกมา ก็ได้เป็น x กำลังสองมาบวกด้วยสองก็แม้ซึ่งตัดกันได้ยัง
ได้
ตัดกันได้แล้วนี่เรายิ้มเลยครับตัดกันได้แล้ว นะพอตัดกันได้แล้วเสร็จปุ๊บ ดังนั้นโจทย์มันใกล้เคียงแล้วเห็นปะมี u กับ u เหมือนกันละจัดเขาเรียกนะเอาตัวที่ไม่ต้องการตัดมันทิ้งไปโดยการ diff ไส้เห็นไหมครับในการทำโจทย์ซึ่งโจทย์ก็ได้มาเป็นสามก็คือเป็นหนึ่งส่วนสามก็ไหมครับสามสี่ข้างหน้าข้างล่างเนี้ยก็เป็นหนึ่งส่วนสาม integrate ของ x กำลังสามบวกด้วย หก x ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง
มึงก็ซื้อตัวแปลง
ซึ่งก็เทียบกับตัวเดิม หก x ถูกต้องไหมครับซึ่ง
ไปซื้อใหม่ไป
จากแบบนี้คำตอบคือได้เป็นใช้สูตรอะไรครับข้อนี้ สูตรเดิมถูกต้องไหม
อันใหญ่
สูตรเดิมคืออะไรก็คือ
เป็นไม้
integrate u กำลัง n du มีค่าเท่ากับ u กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งถูกต้องไหมสูตรเดิมเลยสูตรแรกถูกต้องไหมครับก็คือ
เล่น
u เนี่ย u u u ตรงกันเป๊ะเลยถูกต้องไหมดังนั้นมันใช้สูตรนี้ได้แน่นอนก็คือเราก็แค่ทำตามสูตรนะครับหน้าที่ของเราแค่แปลงร่างแปลงร่างจนให้มันเข้าสูตรได้สูตรหนึ่ง แล้วก็ทำตามสูตรทุกอย่างก็จะสวยงามในโลก calculus ของเราเห็นไหมง่ายๆแค่นี้ นะดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้เท่าไหร่ครับ คำตอบข้อนี้ก็ได้มาเป็น อันหนึ่งส่วนสามก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น x กำลังสามบวกด้วย หก x ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองซึ่งลบหนึ่งส่วนสองมันต้องมาบวกอะไร บวกหนึ่งถูกต้องปะ บวกหนึ่งตรงนี้ซึ่งบวกหนึ่งตรงนี้ก็คือ สองส่วนสองต้องไหมครับจะให้เขียนเป็นสองส่วนสองเลยนะ บวกหนึ่งอ่ะเป็นสองส่วนสองถ้าทำเศษส่วน
คนเดียว
เท่ากันแล้วข้างล่างก็เป็น ลบหนึ่งส่วนด้วยสองบวกด้วยสองส่วนด้วยสอง ต้องไหมครับก็บวกสี่ ตอบแค่นี้ได้ไหม
ได้
ได้แต่ยังไม่สวยงามนะครับก็ทำให้สวยงามเป็นคำตอบสุดท้ายของเราก็จะเท่ากับ อันนี้ได้เท่าไหร่ก้อนเนี้ย ลบหนึ่งส่วนสองบวกสองส่วนสองได้ หนึ่งส่วนสองใช่ปะข้างล่างเนี้ยมันก็มันก็หนึ่งส่วนสองเหมือนกัน ต้องไหมดังนั้นก็เขียนมาเลยนะก็คือหนึ่งส่วนด้วยสามใช่ไหมครับหนึ่งส่วนสองก้อนเนี้ยครับดึงขึ้นมาข้างบนคือกลับเศษเป็นส่วนใช่ปะมันก็ได้เป็น สองส่วนสามรู้กันนะครับก็เป็นสองส่วนสาม
มันเกี่ยวเพราะว่ามันต้องทำให้เข้าสูตรอันนั้นนะ
ต้องไหมสองส่วนสามแล้วก็
สูตรมันเรียกว่า เนี่ยสูตรเนี้ย
อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสองอยู่แล้วถูกต้องไหมดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ
นี่คือก้อน u ใช่ไหม นี่ก็คือ u
สองส่วนสาม
ก็คือ du
อ่า
square root
ถึงเวลาจะตอบมันหายไป
x ยกกำลังสามบวกด้วย
ก็คือทำให้เท่ากันดูให้เท่ากันแล้วก็ integrate
หก x นะครับแล้วก็บวกสี่
ไม่ตัด
โอเคไหมอันนี้ก็เป็นคำตอบที่สวยงามข้อที่สอง
ทำเพื่อให้สองตัวนี้เท่ากัน
เออสตูดิโอเลย
จึ๊กจึ๊ก ง่ายไหมครับ
ไม่
นะข้อหนึ่งคืออะไรข้อหนึ่งคือไม่มีการ diff ไส้เนื่องจากว่าตรงๆตามทฤษฎีสมการสูตรเขาเลยใช่ป่ะ x เทียบ x ตรงๆแต่พอตรงนี้ x เทียบไม่ได้มันก็เลยต้องแปลงร่างเป็น u เทียบ u เข้าใจป่ะ ก็คือต้องมีการเกิด diff ไส้ diff ไส้เมื่อไหร่ก็ตามถ้า diff diff แล้วน่าจะไปถูกทางคือ diff ปุ๊บสามารถตัดกับตัวละครหลักในสมการนี้ได้ใช่ไหมในซีรีส์นี้ได้ก็จะจบนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของข้อที่สองนะครับสู้นะ
อืม
นะครับต่อมาก็เป็นโจทย์ข้อที่สามของเรานะครับโจทย์ข้อที่สามก็คือ
เออ
จงหาค่าของ
เลย
integrate x ลบสองนะครับส่วนด้วย x กำลังสองลบด้วย สี่ x dx
ถ้าไม่รักหมา
นะครับ อ่าข้อนี้ทำยังไงครับ พอเจอโจทย์ข้อนี้ใช้วิธีการอะไรดีที่คิดว่าจะทำได้
แย่ตัว
นะใช้วิธีอะไรดีข้อนี้ ถ้าอะไรคิดไม่ออกนะอันดับหนึ่งที่ง่ายที่สุดคือ diff ไส้ซึ่งจะมีเยอะที่สุด โดยปกตินะครับแต่ถ้า diff ไส้ไม่ work เนี่ยต้องแยกตัวประกอบ นะครับถ้าแยกตัวประกอบไม่ work ก็ by part
ถอดออก
ไปบ้างค่อยๆ curve ค่อยๆยากขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นพอเราเจออย่างเงี้ยครับถ้าเราทำโจทย์บ่อยๆเราจะรู้เลยว่า
โอ้โหมันนี่กูก็อยากไปเรื่องเท้าเลยนะ
ลอง diff ไส้ดูก่อนก็ได้
ดิฟดิฟได้ได้
นะพอเราดูจากโจทย์ใช่ไหมเช่นเจอแบบนี้ปุ๊บอะไรเป็น u ครับ
ข้างล่าง
เออข้างล่างเป็น u โอเคไหมเพราะว่าเยอะกว่าลองบ้าง u นะครับก็จะเป็นอะไร
จอได้กี่นิ้ว
integrate ให้ u เท่ากับ x กำลังสองลบสี่นะครับก็เป็น integrate x ลบสองส่วนด้วย x กำลังสองลบด้วย สี่ x
เล่นเกมได้
นะครับแล้วไล่ต่อ diff ไส้ก็คือ diff x กำลังสองลบด้วย สี่ x ซึ่ง diff แล้วเท่าไหร่ครับ
ไม่เยอะ
diff x กำลังสองลบ สี่ x ได้
สอง x ลบสี่
สอง x ลบสี่ใกล้เคียงเลยไหม สอง x ลบสี่ทำไงครับ แยกกันได้ไหมเพื่อจะตัดตัวแปร
ได้
ได้หรือต้องมาแยกตัวไหนครับ สอง x ลบสี่แยกกันดึงมาออกมา
สอง
ดึงสองออกมาหรือต้องมางั้นถ้าอาจารย์ดึงสองมาก็ได้เป็น integrate x ลบสองนะครับส่วนด้วย x กำลังสองลบด้วย สี่ x นะ diff ของ u คือ diff x กำลังสองลบ สี่ x นะครับส่วนด้วยสองคูณกับ x ลบสองดังนั้นลักษณะใกล้เคียงกันเลยถูกต้องไหม x ลบสองตัดกันได้ถูกต้องป่ะเขาตัดทิ้งจึ๊กๆพอเราตัดทิ้งเสร็จปุ๊บก็ได้ออกมาเท่ากับ ตัวเลขห้ามลืมนะครับพอดีบางครั้งตัวเลขมันแอบแอบไว้ข้างล่างอะไรเงี้ยแล้วก็เอามันขึ้นมาด้วยมันคือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง integrate ของ dx กำลังสองลบด้วยสี่ x ส่วนด้วย
ถ่ายอะไรไม่ถ่ายรูป
x กำลังสองลบ สี่ x ใช้สูตรอะไรครับข้อนี้ ใช้สูตรอะไรครับข้อนี้ ดูแนวโน้มใช้สูตรอะไรข้อนี้มีสูตรให้หกสิบกว่าสูตร ใช้สูตรอะไรครับ
จำไม่ได้ครับ
อ่าสูตรที่ใช้คือ
ใช้สูตรแรกได้ไหม
สูตรแรกไม่ได้ถูกไหมสูตรแรกคือสูตรอะไรจำได้ปะ
สูตรอะไรไม่รู้รู้แต่กูดูท่อก่อนแล้วก็ integrate ได้กูรู้แค่นั้น
ใช้สูตรอะไรครับข้อนี้ถ้าเราเปรียบเทียบสูตรแรก
สูตรอะไรไม่รู้อะไรนะสูตรอะไรไม่รู้แต่แม่งเท่ากันถอดได้
สูตรแรกคือ integrate u กำลัง n du มีค่าเท่ากับ u กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่ง
ถ้าดึงมันขึ้นมา
สูตรอะไรไม่รู้รู้แต่มันเท่ากันแล้วถอดได้
c นะคำถาม มันเป็น u กำลัง n หรือเปล่า อันเนี้ย u กำลัง n ป่ะ มันมีเลขยกกำลังป่ะ
เอาก็ถ้าถ้าเราขึ้นมามันก็มีลบหนึ่ง
มันเป็นลบหนึ่งก็ ศูนย์นะครับไม่ได้ผลเพราะว่าไม่ไม่ตรงกับกรณีนี้ มีสูตรที่ตรงกับกรณีนี้คือ integrate du ส่วน u มีค่าเท่ากับ อะไรปะ
เป็นสูตร
integrate du ส่วน u เท่ากับ ln u บวก c ไงในคู่หูเราอะ ln u บวก c ได้ไหมครับ
แค่เป็นสูตรอะไร
integrate du
แต่ยังไม่ต้องจำได้
ส่วน u จะมีค่าเท่ากับ ln u บวก c นะครับ
แต่
ในโจทย์ ln u เป็น ln absolute u บวก
กูจำไม่ได้
c นะ ก็คือ integrate du ส่วน u เท่ากับ ln u บวก c โอเคไหมถ้าเราเจอแบบนี้ครับแบบนี้ใช้ไม่ได้ถ้าผิดนะครับไม่ถูกต้อง แบบที่ถูกคือตรงตัวนี้ถ้าแบบบนเนี่ยตรงนี้ต้องมีการเป็นเลขยกกำลังเห็นไหม ดังนั้นนี้ก็ได้ออกมาคำตอบก็คือหนึ่งส่วนสอง อะไรครับ
ลอน
ลอน
ln ของ
x กำลังสองลบสี่ x
x กำลังสอง ลบ สี่ x บวก c นะครับก็เป็นคำตอบที่สวยงามอีกข้อหนึ่ง
กูจำไม่ได้แน่
สู้นะข้อสอบประมาณนี้แหละครับใน calculus หนึ่ง
แต่มันไม่ได้ออกมาในรูปแบบเดียวกันทั้งหมด
นะ ดังนั้นเวลาอาจารย์เรียนข้อสอบไม่ได้เรียนตามข้อที่เรียนนะครับมั่วเลย หน้าที่เราต้องเป็นคนนั้นนะครับคอยสืบสอบ
โอ้
นะคอยสืบสอบว่า ควรจะใช้สูตรไหนดีใช่ไหมครับแล้วก็ต้องแปลงร่างให้เรียบร้อยก่อน
ได้ อย่างน้อยมันเรียนรู้ให้มันอยู่ในจุดเดียวกันได้
โอเคนะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือข้อที่สามของเราดังนั้นสังเกตข้อที่มันผ่านมาข้อหนึ่งคือตรงตัวเทียบกันตรงตัวข้อสองข้อสามเนี่ยเริ่มมีการดิฟไซเข้ามา
อาจารย์ใจ
แล้วก็สูตรเริ่มเปลี่ยน นะสูตรมีทั้งหมดหกสิบครับแต่เวลาสอบก็จะแรนดอมสูตรที่ใช้ ซึ่งเราไม่รู้ใช้สูตรไหนนะครับ
มีสูตรให้ไหมครับอาจารย์
มีสูตรให้นะครับ
อ๋อยังดี
มีสูตรให้ทั้ง diff แล้วก็ integral integration นะครับ
เห็นแล้วก็อยากเปิดดูนะ
โอเค
นี้มีอันนี้มี
อันนี้ก็เป็นข้อที่สามนะครับ ผ่านไปนะครับข้อที่สามนะครับต่อไปก็เป็นข้อที่สี่ของเรานะครับนะเราใกล้จะเดินทางถึงครึ่งทางแล้ว
รู้รู้
ข้อที่สี่ก็คือจงหาค่าของ integrate e ยกกำลัง เซตานะครับส่วนด้วย a บวก b e ยกกำลังเซตา
กูจะดูว่าไหนมันทำแล้วไม่ดู
นะครับแล้วก็ d เซตานี่คือโจทย์ นะครับวิธีทำทำไงครับข้อนี้
กูบอกให้มันมา
วิธีทำทำไง integrate e ยกกำลังเซตาส่วนด้วย a บวก b คูณกับ e ยกกำลังเซตา d เซตาดังนั้นในโจทย์ข้อสอบนะครับอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเทียบแต่ x เลยถูกต้องไหมเทียบตัวแปรอื่นได้หมดเลยดังนั้นเราก็ไม่ต้องงงว่าทำไมมีเซตาหรือมีอะไรเงี้ยมันคือเหมือน x นะครับ
เทียบเทียบกับซับได้ไหม
ตัวแปรตัวหนึ่ง เทียบกับ sub เทียบกับอะไรก็ได้ครับ เทียบกับใครก็ได้นะตรงเนี้ย
เทียบกับอาจารย์ได้ไหม
ได้หมดเลยนะครับวิธีการทำทำไงครับ พอเจอโจทย์ลักษณะนี้วิธีการทำอันดับหนึ่งก็คือ อ่าต้องทำไง diff อะไร
ไอ้สาวนี้ทำนี้สิ
diff อะไรครับข้อนี้ diff ไส้เหมือนเดิมถูกต้องปะ
ยังไงไม่รู้
diff ไส้เหมือนเดิมเนื่องจากว่า d d เซตาเนี่ยเทียบกันไม่ได้นะครับวิธีการก็คือ integrate
มี
e ยกกำลังเซตาส่วนด้วย a บวก b
ซื้อเล่นก็เล่นกับเพื่อน
d ยกกำลังเซตา diff ไส้ของ diff ไส้คือเท่าไหร่ครับก้อนไหนบนหรือล่าง
ล่าง
ล่างต้องไหมครับก็ได้เป็น diff
ทำให้เกมโหลดช้า
a บวก b คูณกับ e ยกกำลังเซตาได้เท่าไหร่
ห่วงว่าเกมโหลด
diff a เท่าไหร่
ศูนย์
diff a คือคือตัวเลขก็คือศูนย์ไม่มี
พอไม่ทำเลย
diff b e ยกกำลังเซตาเท่าไหร่ครับ
ได้เซต้า
จำได้ไหม diff e กำลังเซตา by dx มีค่าเท่ากับ
อืมแล้วทำ
ได้
ตัวมันเอง
เปิดงานเปิดเกม
เซตา d เซตา by dx เห็นปะดังนั้น diff e กำลังเซตา
ไม่ได้ดู
ได้ตัวมันเอง integrate e กำลัง x หรือ e กำลัง u ก็ได้ตัวมันเองเห็นปะนอกจากว่าไอตัวเนี้ย จะเป็นสองเซตาสามเซตาต้องมี diff ไส้อีกรอบถูกต้องปะ
ดู
แต่ตรงนี้มันมีแต่เซตาถูกต้องไหมครับดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ
ตัวก็ได้
อ่าได้เป็นไร
บีเซต้า
b คูณกับ e ยกกำลังเซตา
เอาแล้วแล้วบีบีบี
b ก็คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรสมมติถ้าอาจารย์เขียนเป็น อะไรนะ diff
จำไว้เลยนะ
สอง e
กูลบทิ้งเลยพ่อนะ
เซตา by dx มีค่าเท่ากับ
อ๋อก็คือสอง
เยี่ยกำลังเสร็จ
ก็คือมันก็เหมือนเอาสองขึ้นมาตรงนี้ครับ ต้องปะเหมือนเอาสองออกมาข้างนอก
ครับ
ซึ่งไอ้ diff e กำลังเซตาเนี่ยมันก็ได้ตัวมันเองอยู่แล้วมันก็คือตัวเดิมต้องปะ อะไรปะ อืมดังนั้นสอง a กับ b b a b c ในการทำสูตรเนี่ยจะใช้เป็นแทนตัวเลขถ้า x y z ก็จะเป็นแทนตัวแปรใช่ไหมครับถ้าเจอ m ล่ะ
ตัวแปร
อืม m เป็นตัวอะไรดี ก็ตามโจทย์กำหนดแล้วครับแล้วจะโจทย์กำหนดนะถ้าบางอันที่มีตัวละครลับอันนี้ก็จะกำหนดให้ว่าตัวแปรเหล่านี้เป็นอะไรนะครับซึ่ง ดังนั้นพอ diff ออกมาได้แบบตัดกันได้ไหม
ได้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 
ได้นะตัด e ทิ้งปึ๊บ ดังนั้นก็ได้ออกมาเป็น integrate b ออกมาได้ไหม
ได้
ได้เพราะเป็นสัมสิทธิ์หน้าตัวแปรนะครับหนึ่งส่วน b ก็เป็น integrate d a บวก b e ยกกำลังเซตาใช่ไหมครับส่วนด้วย a บวก b คูณกับ e ยกกำลังเซตาซึ่งก็คือได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ สูตรเราให้มาแล้วคือ
ลอนยูบวกซี
ต้องไหมจำได้ใช่ไหมคือได้ ln u บวก c นะครับ เออมันก็คือ integrate d u ส่วน u มีค่าเท่ากับ ln u บวก c เหมือนเดิมถูกต้องไหม ดังนั้นก็จะได้มาเป็น หนึ่งส่วนด้วย b นะครับคูณกับ ln ของ a บวก b คูณ e ยกกำลังเซตาแล้วมาบวก c อันนี้เป็นคำตอบที่สวยงาม โอเคไหมดังนั้นถ้าเราเจอแบบโจทย์อะไรที่มี e มีตัวแปรแปลกๆอะไรพวกนี้ครับคือทำลักษณะเดียวกันเหมือนกันหมดเลยโอเคไหมครับ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีเซตาเดี๋ยวมีตัวอะไรแปลกๆออกมาเนี่ยมันคือตัวเดียวกันคือตัวแปรทั่วไปโอเคนะห้ามสับสนนะครับ เอออะไรพวกนี้ก็จะมีใช้ โอเคนะอ่านี่ก็เป็นลักษณะของข้อที่สี่นะ